การนำเข้าข้อมูลค่าความสูงให้กับบ่อน้ำบาดาล โดยใช้แบบจำลองความสูงหรือ DEM ถามว่า DEM คืออะไร DEM คือแบบจำลองความสูงของภูมิประเทศ ซึ่งแต่ละพื้นที่ก็จะมีค่าความสูงที่แตกต่างกันออกไป โดยจัดเก็บในรูปแบบจุดภาพรูปสี่เหลี่ยม DEM นี้ได้มาจากดาวเทียม ALOS เผยแพร่ทาง NASA Alaska Satellite Facility ที่ความละเอียดภาพที่ 12.5 เมตร โดยศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศทรัพยากรน้ำบาดาล ได้จัดทำและดาวน์โหลดจำนวน 327 ระวางทั่วประเทศ มีการปรับแก้และตรวจสอบความถูกต้องจากอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงหมุดหลักฐานทั่วประเทศครับ ดังภาพซ้ายนี้คือภาพที่ดาวน์โหลดออกมาก่อนผ่านกระบวนการการปรับแก้ การโมเสกและการคลิปออก สำหรับหน่วยงานที่ต้องการใช้ สามารถดาวน์โหลดได้จาก QR Code นี้ครับ ในตัวอย่างนี้พื้นที่ที่จะทำเป็นตัวอย่างอยู่ในจังหวัดสุโขทัย การนำเข้าข้อมูลบ่อจะนำมาจากฐานข้อมูลพสุธารา ซึ่งมีการปรับแก้พิกัดที่ออกจากพื้นที่แล้ว และมีค่าพิกัด UTM ที่ถูกต้อง หลังจากที่เปิดโปรแกรม ArcMap ขึ้นมาแล้ว ไปที่สัญลักษณ์ Add Data หลังจากนั้นเลือกไฟล์ Excel เพื่อที่จะทำจุดครับ หลังจากนั้นคลิกขวา Display XY Data ช่อง X ให้เลือก E ช่อง Y ให้เลือก N ครับ ช่อง Description ให้ไปที่ Edit โดยการเลือกโซน Projection UTM WGS 1984 Northern ในตัวอย่างนี้อยู่ในจังหวัดสุโขทัยจะอยู่ในโซน 47N ครับ จะเห็นได้ว่าจะมีการแสดงจุดขึ้นมา แต่จุดนี้จะยังไม่ใช่ shapefile ที่แท้จริง เราต้องทำการคลิกขวาไปที่ Data Export Data เพื่อที่จะแปลงเป็น shapefile ครับ หลังจากนั้น remove ตัว Display เมื่อสักครู่ออกครับ เราลองคลิกขวา Open Attribute จะเห็นได้ว่าข้อมูลในตารางจะไม่มีข้อมูลค่าความสูงจากระดับทะเลปานกลางหรือ Elevation เราจึงต้องทำการเพิ่มข้อมูลค่าความสูงดังกล่าว ด้วยการ Add Data ครับ และนำเข้าข้อมูล DEM ที่เราโหลดมา ซึ่ง DEM ดังกล่าว สามารถใช้งานได้หลายรูปแบบ อาจจะปรับสีหรือใช้งานอื่นตามที่ต้องการได้ครับ ดังตัวอย่างในภาพเราจะเห็นได้ว่าข้อมูลที่มีสีขาวก็จะมีค่าความสูงที่สูง ส่วนสีดำก็จะอยู่ในพื้นราบ เราสามารถดูค่าความสูงของแต่ละพื้นที่ได้ด้วยการกดเครื่องหมาย Identify และกดไปยังบริเวณพื้นที่ที่เราสนใจสำหรับการนำข้อมูลค่าความสูงจากระดับทะเลปานกลางเข้าสู่ข้อมูล ให้เราไปที่ ArcToolbox ไปที่คำสั่ง Spatial Analysis Extraction และ Extract Value to Point หรือใช้คำสั่ง Search Extract Value to Point ครับช่อง Input ให้เราเลือกข้อมูลบ่อที่เราต้องการ ช่อง Input Raster ก็คือข้อมูลเดมครับ หลังจากนั้นเลือกที่ Save กดโอเคครับ การประมวลผลข้อมูลอาจจะช้าหรือเร็วไม่แตกต่างกันด้วยจำนวนข้อมูลบ่อ จะเห็นได้ว่าจะมี shapefile ใหม่ขึ้นมา อันนี้คือข้อมูล attribute อันเดิม จะสังเกตได้ว่าช่องท้ายสุดจะไม่มีข้อมูล ส่วนตัว shapefile ใหม่ ข้อมูลค่าความสูงจากระดับทะเลปานกลาง จะต่อท้ายตาราง ในหัว field ว่า raster value